ดาวพุธวิปริตนะคะ 20 ตุลาคมไปสำหรับชาวกุมนะคะจะมีเรื่องใดที่จะผันผวนนะคะเพื่อเราเตรียมรับมือนะหรือฟังไว้เพื่อเตือนใจเปลี่ยนแปลงความวุ่นวายให้กลายเป็นความราบรื่นนะคะหากสนใจเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวมาเล่าสู่กันฟังฝากกดติดตามไว้ได้เลย ดาวพุธนะคะเป็นตัวแทนเรื่องของปุตตะนะคะแล้วก็มรณะของชาวกุมนะเรียกว่ามันจะเป็นตัวแทนทั้งเรื่องการจบลงการเริ่มใหม่นะเรียกว่าช่วงนี้หากเขามาเดินผิดปกติก็เหมือนกับการแตะเบรกเรื่องราวต่างๆในชีวิตของชาวกุมนะคะเช่นเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ความหวังหรือโปรเจกต์นะคะก็จะมีการแตะเบรกได้นอกจากนี้เรื่องมรณะก็คือการเปลี่ยนแปลงการจบลงการต่างประเทศนะคะหรือเรื่องราวมรดกสินทรัพย์ก็อาจจะมีลักษณะล่าช้ารอคอยด้วยนะคะสำหรับในข้อแรกอิทธิพลของดาวพุธก็คือการสื่อสารช่วงนี้เป็นได้ที่จะเกิดความคลาดเคลื่อนนะคะเขาไปโคจรวกวนยึกยักอยู่2ภพเรือนนะคะก็คือภพเรือนสุภากับภพกัมมะนะก็คือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่กับเรื่องการงานนะวนเวียนยึกยักอยู่2ภพเรือนนี้นะคะชาวกุมช่วงนี้นะคะมีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงานนะคะเรื่องต่างประเทศแต่อาจจะช้าหน่อยหรือว่าเกิดการชะงักหรือเกิดปัญหาฉุกเฉินบางอย่างขึ้นนะทำให้ต้องเสียเวลาแก้ไขนะคะนอกจากนี้เป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะสิ่งที่กำลังเพิ่งริเริ่มนะหรือความหวังที่กำลังจะเกิดขึ้นช่วงนี้ก็อาจจะมีเหตุชะลอตัวนะเนื่องด้วยดาวพุธมาวิปริตช่วงนี้พอดีนะเกิดความสับสนในการเซ็นสัญญานะหากจะต้องมีการร่วมมือเซ็นสัญญาตกลงทางกฎหมายนะคะเรื่องข้อตกลงเชิงความสัมพันธ์ก็จะเกิดการเข้าใจผิดง่ายก่อเกิดการเปลี่ยนใจของคู่กรณีความผิดพลาดในรายละเอียดเอกสารนะซึ่งช่วงนี้ผิดพลาดได้ง่ายนะคะหรือบางทีตกหล่นมีความล่าช้าหรือว่าไม่ค่อยราบรื่นได้เพราะว่าดาวพุธก็เป็นตัวแทนเรื่องพูดอ่านเขียนการสื่อสารสัญญาเอกสารต่างๆ คู่ครองหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจนะคะอาจจะมีลักษณะลังเลนะช่วงนี้ติดต่อการงานก็ดูเหมือนจะใช้เวลามากขึ้นนะคะคู่ครองนะคะหรือหุ้นส่วนช่วงนี้อาจจะพึ่งพาไม่ค่อยได้มากบางทีก็จะเกิดความไม่ค่อยร่วมมือร่วมใจนะอยู่ๆมีอุปสรรคกับเรื่องการพูดคุยเชิงการงานการค้าธุรกิจได้ซึ่งก็ถือว่าต้องใจเย็นๆนะคะสำหรับความที่ต้องระวังนะก็คือช่วงนี้รอจังหวะเรื่องสัญญานะคะหากมีการแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงนะก็ถือว่าต้องเดินหน้าแก้ไขไปด้วยความรอบคอบนะคะใช้ที่ปรึกษาเชิงกฎหมายนะในการตกลงใดๆกับเรื่องคู่ค้าต่างชาตินะคะหรือเรื่องใหญ่ที่ต้องเซ็นสัญญาก็ควรใช้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพื่อลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดซึ่งบางครั้งตัวเราเองรู้ไม่เท่าทันนะคะชาวกุมนะคะจะมีเรื่องราวภารกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านช่องครอบครัวเกิดขึ้นด้วยนะช่วงนี้ก็เป็นได้ที่อาจจะมีเรื่องทรัพย์สินนะคะที่ดินหรือบ้านที่ถือครองอยู่ก็อาจจะเป็นการจัดการเรื่องมรดกหนี้สินเก่าปัญหาซ่อนเร้นบางทีก็เป็นเรื่องซ่อมแซมปรับปรุงต่างๆรวมไปถึงนะคะความสำเร็จที่หวังไว้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ดินนะคะเรื่องสินทรัพย์ขนาดใหญ่ช่วงนี้ก็จะเป็นไปได้ที่มันจะก่อเกิดความล่าช้า ยืดเยื้อนะคะมีเรื่องต้องตามแก้อยู่ตลอดนะหากเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับอาคารสถานที่งานหน้าร้านนะคะเป็นจังหวะรอบคอบนะคะตรวจสอบเบื้องหลังทรัพย์สินหากจะซื้อขายจำนองนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเชิงนี้ก็ต้องตรวจสอบประวัติเอกสารทางกฎหมายโดยละเอียดนะก็เป็นการป้องกันตามดาวนะคะจัดระเบียบเรื่องหนี้สินมรดกนะคะสิ่งใดที่เป็นเรื่องคาราคาซังนะคะกรมธรรม์หรือปัญหา ซ่อมแซมต่างๆช่วงนี้ก็ค่อยๆทำไปทีละส่วนนะคะหากเป็นเรื่องที่ไม่รีบร้อนนะคะหรือมันไม่เร่งด่วนก็รอดาวพุธกลับมาปกติก่อนก็ได้ก็คือหลังวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะช่วงนี้เรื่องราวปัญหาหรือหนี้สินบางทีมันก็พลิกกลับมาเป็นโชคลาภได้นะเรียกว่า เรื่องของดาวพฤหัสที่ยังคงเป็นมหาอุดในเรือนอรินะคะก็จะมีกำลังแรงอยู่ดีนะทำให้เรื่องราวเงินก้อนที่เกิดจากการแก้ไขปัญหานะคะก็มีได้นะบางท่านจะได้เงินรายได้พิเศษมาจากการจัดการปัญหานะคะเรื่องของวิกฤตหนี้สินที่ไม่มีใครทำนะเช่นเอาของเก่าของเดิมไปเปลี่ยนเป็นเงินนะคะการได้รับเงินจากการชนะคดีเงินชดเชยนะหรือเงินที่ได้มาจากความเสียหายต่างๆนะเรียกว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างแปลกสำหรับชาวกุมภ์เป็นจังหวะที่หนี้สินก็อาจจะถูกแก้ไขได้นะไม่ว่าจะเป็นการปรับโครงสร้างนะคะอยู่ๆมีข้อเสนอเชิงการช่วยเหลือการยืดระยะเวลาผ่อนชำระหรือถูกเปลี่ยนให้เป็นโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆซึ่งก่อเกิดทางออกได้สำหรับเรื่องหนี้สินใครที่มีประสบการณ์เยอะๆนะคะรายได้จากการเป็นที่ปรึกษานะคะให้คำแนะนำการสอนการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาสลับซับซ้อนยุ่งยากหรือมีความสามารถเฉพาะตัวก็นำมาซึ่งรายได้และความมั่นคงที่ยังคงหาได้เรียกว่าช่วงนี้ชาวกุมนะคะดาวการเงินลาภผลไปอยู่ในเรื่องของปัญหาส่วนหนึ่งคือเขาก็นำปัญหามาให้นะแต่เราก็จะหาเงินและลาภผลมาจากเรื่องของปัญหาความสลับซับซ้อนที่เข้ามาด้วยนะคะสำหรับชาวกุมช่วงนี้การใช้ความรู้เป็นอาวุธนะคะใช้ปัญญาใช้สติต่างๆถือว่ามีความโดดเด่นเพราะว่ากำลังของดาวพฤหัสก็คือเรื่องลาภผล ก็ยังถือว่าจะเป็นตัวช่วยนะดังนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ตั้งสตินะคะคิดอ่านบางอย่างช่วงนี้ต้องอดทนเพราะว่าดาววิปริตพอดีทำให้เรื่องการรอคอยนะคะเรื่องการปลุกปลอบกำลังใจหรือแม้แต่เรื่องของการคิดอ่านอย่างมีลำดับขั้นตอนนะก็เอามาใช้ชีวิตช่วงนี้นะคะปะปนไปด้วยอุปสรรคเชิงการสื่อสารโดยเฉพาะ การสื่อสารทางไกลนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะมีความขลุกขลักบ้างนะเนื่องจากเขาวิปริตพอดีนะในภพเรือนสุภะซึ่งก็หมายถึงเรื่องทางไกลต่างชาติต่างภาษานะคะบางท่านมีปัญหาเชิงระบบนะอุปกรณ์สื่อสารในบ้านนะคะหรือเป็นช่วงที่เรากำลังเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงอัปเกรดอุปกรณ์เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะหากใครทำงานเกี่ยวข้องกับความไฮเทคทันสมัยนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นระยะที่เกิดการชะลอการเปลี่ยนแปลงนะเนื่องจากดาวพุธของชาวกุมเป็นความหมายมรณะนะคะมรณะก็คือเปลี่ยนแปลงจบลงเริ่มใหม่ช่วงนี้จึงเป็นได้ที่มันเกิดความ ผันผวนล่าช้ากับเรื่องราวสิ่งที่รอคอย เป็นช่วงที่การเพิ่งเริ่มลงทุนนะคะ หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ก็ต้องค่อยๆทำเพราะว่าดาวไปวิปริตในภพเรือนความเจริญความก้าวหน้าความสำเร็จนะคะ ก็คือความหมายภพสุภานั่นเองนะช่วงนี้จึงเป็นได้ที่โอกาสมีเข้ามาแต่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ข้อมูลที่ได้ไม่สมบูรณ์แบบหรือความลับเก่าๆปัญหาซ่อนเร้นยังคงมีอยู่ ช่วงนี้จึงหากรีบตัดสินใจก็ทำให้เกิดความผิดพลาดในระยะยาวนะเรียกว่าเป็นจังหวะชะลอตัวดูท่าทางก่อนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังเรื่องปัญหาเก่าเดิมนะคะหนี้สินเก่าการสูญเสียหรือเรื่องเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินที่คิดว่าจบไปแล้วก็ถูกนำมาทบทวนอีกครั้ง ในช่วงนี้ใช้เวลาสะสางทำความเข้าใจกับเรื่องเหล่านั้นให้ชัดเจน ความสำเร็จนะคะต้องใช้เวลาพิสูจน์นะไม่ว่าจะเป็นโอกาสก้าวหน้าที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ เรื่องการศึกษาเรื่องกฎหมายช่วงนี้เป็นได้ที่จะชะลอตัวล่าช้าเปลี่ยนแผน เป็นระยะที่ระวังคำพูดในเชิงสังคมนะคะ บางทีก็จะเป็นการสื่อสารที่สับสนทำให้คำพูดของคุณกลายเป็นเรื่องถูกบิดเบือนนะคะทำให้เกิดการเข้าใจผิดในวงสังคมง่าย ดังนั้นช่วงนี้นะคะก็พูดให้น้อยลงฟังให้มากขึ้น และใช้การสื่อสารที่เป็นทางการนะคะทำอะไรก็เป็นหลักฐานนะลายลักษณ์อักษรหรือมีสิ่งที่ confirm นะเรื่องราวเชิงเอกสาร
หากเรามองถึงแง่มุมเชิงสุขภาพกายสุขภาพใจช่วงนี้ชาวกุมนะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นตัวแทนเรื่องของความคิดนะคะเรื่องความเฉลียวฉลาด การคิดอ่านการแก้ไขปัญหา ซึ่งช่วงนี้เขาผิดปกติก็ทำให้การคิดอ่านเรียนรู้ ก็จะช้าหน่อย เรียกว่าเรียนรู้อะไรจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ การคิดอ่านอาจจะไม่รวดเร็วว่องไว การแก้ปัญหาก็ต้องตามลำดับนะเนื่องจากเขาจะทำให้การตัดสินใจก็ช้าไปนะคะ การคาดคะเนคาดเดาเคลื่อนและเลื่อนง่าย ดังนั้นชาวกุมนะคะที่ใช้ข้อมูลข่าวสารเรื่องการลงทุนนะหรือจะตัดสินใจใดๆเกี่ยวข้องกับเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ช่วงนี้ต้องระวังเพราะว่าความคิดของเราจะผิดพลาดได้ง่าย เล็งอะไรไว้หรือตั้งใจสิ่งใดบางทีมันจะเลื่อนเคลื่อนต้องมีลักษณะการบวกลบชดเชยด้วยนะคะสำหรับดาวหลายดวงช่วงนี้นะคะเขาจะมีกำลังไม่ดีหลายๆดวงพร้อมกันนะไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ที่มีกำลังไม่ค่อยดีนะคะ ดาวศุกร์และดาวพุธนะที่สลับเรือนแต่ว่าเป็นกำลังดวงดาวที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นัก รวมทั้งดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในภพอริด้วย ดังนั้นชาวกุมเรื่องสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทภูมิแพ้นะคะ เวียนหัวหรือว่ามึนงง รู้สึกสมองไม่ค่อยแจ่มใส หงุดหงิดง่ายนะ หรือแม้แต่บางทีมีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้น เช่น ความรู้สึกที่ไม่มีเหตุผลนะคะ น้อยใจเครียดไม่มีสาเหตุนะ หรือแม้แต่การคิดอ่านแบบอารมณ์เชิงไม่ค่อยมีเหตุผลนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นได้เนื่องจากอิทธิพลดาวหลายดวงนะคะ ดังนั้นก็เป็นช่วงดูแลสุขภาพนะคะ อะไรที่ยังเป็นเรื่องติดขัดหรือรอคอยนะ ก็อย่าไปใส่ใจเยอะไปหากิจกรรมอื่นทำรอค่าเวลาไปก่อนนะคะจังหวะที่ทั้ง 12 ราศีนะคะ ได้รับอิทธิพลจากดาวพุธวิปริตรอบนี้นะคะ ในช่วง 20 ตุลาคมเป็นต้นไปใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังแล้วเดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไปได้ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ